Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
ตอนนี้เล่นสายตอดได้นะเนี่ย แต่รูนไม่ค่อยน่ารักว่ะ เป็นสายยิง กูจะได้ยิงไหมเนี่ย เจอจริง ไม่เจอ เจอนี่ว่ะ โอเค มันรู้แล้วว่าเราปักหวอด ขอล็อกสวยๆแค่เนี้ย กูขอแค่เนี้ย ขอล็อกแบบล็อกสวยๆเลยสวย เออ เจอลักทรัพย์อย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย พี่เล่นเองน้อง เอดีอะของถนัด ได้แฟดได้ฮิวคุ้ม นี่หนีอัพหนึ่งนี่หว่า เอาแม่ง เจ็บไปอย่างนั้นมาครึ่งหลอด เอาไปครึ่งหลอด ถือว่ากลับบ้านเลยทีเดียว เพจต้องมาแล้ว เพจต้องมาแล้ว รัวจัด เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนมานามึงจะหมดแล้วน้อง กิวหนึ่งไม่แรง ซับมันก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกัน อะไร เก็บไปเลย โอ้ โอ้โห กูตายอยู่ดี ได้อยู่ ชัดดาวไปเมื่อกี้มันเอาไป3เลยเหรอว้าย น่ากลัวจัง น่ากลัวเทเรา3ตัวแล้วป่าน่ากลัว อ๋อ มึงก็ได้ อ๋อแรกๆเป็นไงล่ะคอมโบ เฮ้ยหลอกเล่นหลอกเล่น โหไม่น่าเลย มันถึกซะงั้น เอ้ยไม่พอเฮ้ยโดนเฮ้ยโดนตบเฮ้ยโดนตบว่ะ เฮ้ย ไม่เข้าว่ะ แม่งออกกันเวทมา ไม่เป็นไรแรกๆกันไป เงินผมเท่าไหร่อ่ะ 3,100 2,200 โอ้ยหวานเจี๊ยบ รอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่มาอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่เกิดเลย เกิดช้าแต่เกิดนะ you know โอ้โหชาร์จเร็วไปบ่ น่าจะมีวอร์ดนะ ซับเราค่อนข้างใช้ได้ จบ แค่นี้แหละมันก็แค่นี้เอง พี่ขอแค่นี้แหละพี่ happy แล้ว โอ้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 อ้าวแล้วทำไมกูโดดมาเนี่ย ไปหน่อยเออเอาเชี่ยมึงได้เฉย what the fuck ไปกูหน่อยเออ ต้องงี้ดิวะ ไม่มีมานานเล่นแล้วนะกูบอกก่อน กูไม่มีมานานเล่นแล้ว โอ้หมดก๊อกแล้ว โอเคได้ก๊อกหนึ่งไปช่วย เดี๋ยวนะ โซโล่ได้อยู่แล้วมั้งก่อนอ่ะ โอ้ไม่ได้แล้วต้องมาช่วยแล้ว โอ้สุดยอด เอามันดิ โอ้แล้วกูเจอตีน โอ้โหสองตีน โอ้โหกี่ตีนเนี่ย รอให้โดน skill หนึ่งรอให้โดน เดี๋ยวทุบไป เออเอาไปเลยคนเดียวเอาคิวคนเดียวไปเลย เออได้อยู่เว้ย อ่ะต่อไปสถานีต่อไป ลิฟฝันดีครับน้องพลอย Is it possible? ถึงกับแฟตเลยทีเดียว รีบสมัยเถอะแล้วก็รีบเอาป้อมสักอันหนึ่ง งานและเหี้ย เฮ้ยจับแล้วทุบออกไปให้ดูบางนู้น โอ้ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ จับทุ่มไปให้มันรอด เฮ้ยยิบหาย ล่างโดนแลกไป แต่แลกกลางก็ถือว่าคุ้มเฮ้ย3ตัวน้องเอาดีๆ ขอให้เถอะถือว่าพี่ขอ นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนสุขภาพดูแลด้วยนะคะได้ครับ หนูด้วยนะลูกนะเฮ้ยหินมาปะเนี่ย โอ้โห อย่างอุตส่าห์จะตามมาอีก ได้ป้อมเฮ้ยโดดโอ้โหโดดใส่ damage ไม่พอเล่น เจ็ตอะไรเนี่ยเจ็ตแทงวะเนี่ยอ๋อเจ็ต กายภาพโอ้3ตัวก็เยอะไปหน่อย บนลุมได้แล้ว1คิวเนี่ยต้องได้แล้ว ไม่ได้ด้วย ชอบใจจัด เอ้ยรัก แต่รักน่าจะตาย แบบ for sure ป่าบนมีป่าบนมีไฟป่า ล่อลงมาล่อลงมา ล่อลงมา กูสื่อสารอะไรผิดวะ โอ้โหแม่งดึงกลับพอดีกินนั่นไม่ทัน ตายไปไม่มี skill 2ด้วยโอ้ เกียร์ดันฟรีเลย กูท้อ ทำไม ทำไมพวกมึงทำไมเข้ามาดิ เออมันเข้าจริงว่ะ เจ็บ แล้วเจ็บเลย บนไม่ออกแล้ว แม่งรออยู่แล้วอะ ไม่ทัน ไหวไหมเนี่ยกู โอ้โดนไหมไม่น่าได้ ล่างจะตาย ไม่จะแล้วแหละว่าตาย นี่แหละ ล่างเยอะล่างเยอะถอยลูกถอย ขอบคุณที่ยังมีสิ่งที่เรียกว่าสติโอ้เจ็บ โอ้โหหลบได้ธนู กูเบี้ยวหรือไงวะเนี่ย ฟาร์มล่างได้ไหมเนี่ยได้แหละ อ้าว ไม่โดนอีก จังหวะ จะโคนเนาะ บนโดนอีก โอเคได้ช่วยก็ยังดี สวย โอ้ น้องพี่เอามาให้ โอ้โหไอสัตว์กูเสิร์ฟคิว ให้มึงเลยเนี่ย เสิร์ฟคิวหวานเจี๊ยบเลย เอาไปถ้ามันเกิดก็เอาไปน้องพี่ไม่มีปัญหา ถ้ามันเกิดมันดีก็ทำไป ขออนุญาตแปลงร่างเป็นเด็กเกาะเบาะได้เลยครับเดี๋ยวกูเข้าดิสแป๊บ ถ้าน้องชายพี่ขอพี่ให้ได้เสมอครับ เฮ้ย ได้ด้วยโอ้ ไอ้เอ้ยอันนี้ไม่เอา โอ้โห มึงยังรอดอีกเหรอเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดี แล้วผมก็มีเวลาเข้า Discord สักที
สักทีเลยน้องรักกูเห็นแต่มึงเข้าตอนมึงนอน แบบร่างกายต้องการ Discord กับเพื่อนฝูงมาก
เออแบบว่าแบบเหมือนเราต้องการแบบว่าให้ได้ยินเสียงเพื่อนอ่ะเพื่อให้นอนหลับ สวัสดีคนดูครับผมเจ้าของช่อง Jinzwaru
กูว่าใช่
เอาเราคือความจริงสินะ
กูว่าใช่ โอ้แล้วไปให้จริงเกิด มันนำกูแล้วใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับผม <coughs> ผม
เผื่อใครไม่รู้นะครับ
ผมแค่เป็น
ไม่เผื่อใครไม่รู้นะว่า
อ้าวอ้าว
แฟนนะครับ ซื้อช่องกูไปแล้ว
อืม
<laughs>
บ้า เป็นอะไรที่บ้ามากแต่ก็เกือบเกือบเป็นความจริง
เออ ค่อนข้างจะเกือบแฟดนะฮะ กลางยังปลอดภัยอยู่ แต่
จริงๆผมก็อยากแบบมีเวลาว่างมาเล่นกับพี่นะ
พักตาไหม
เออผมกินข้าวเหรอพี่วันนี้ผมนั่งทำงานแบบ หลังแข็งเลย
ระหว่างข้าวกับ
<laughs> กูพัก
<laughs> เฮ้ย
แล้วแบบ
เอาแล้วใครหลุดอีกเนี่ย
วันนี้ ต้องพูดว่าวันนี้เหมือนน่าจะมีปัญหาเยอะมั้งแบบว่าเออแบบ เจ้าหน้าที่ไอโซนผลิตอ่ะเขาเข้ามาติดต่อในออฟฟิศบ่อยไอ้เหี้ยยุงเต็มออฟฟิศเลย
อ่า ไม่จุดยากันยุงวะ
พี่ออฟฟิศมันเป็นแอร์พี่ใจเย็น
นั่นแหละจุดยากันยุงไปเลยจบไป
Middle turret is under attack. On my way.
เฮ้ยโห เยอะจัง
เดี๋ยวผมรีบกินข้าวแล้ว ถ้าทันจะเล่นด้วย
เออสักตาหนึ่ง มาเป็น ADC ที่จริงใจพี่หน่อย
โอ้โหพี่ผมจะบอกให้นะว่า
คาดหวังนะไอ้เหี้ยคาดหวังจัดเลยอะ
ผมจะบอกให้นะว่าผมได้ข้อสรุปแล้วหลังจากกลับมาจาก เซิร์ฟ EU
โอ้มึงยังอุตส่าห์ทำอีกเหรอเนี่ยไอเนี่ย อุ้ย
สรุปให้ฟังก็คือเซิร์ฟ EU ทุกเกมเลยนะผมใช้คำว่าทุกเกมไม่ว่าจะ Wild Rift Valorant หรือ LPC
อ่า
เกม ฝั่ง EU ไต่แรงง่ายกว่าเซิร์ฟ C 100% ผมพูดเลยว่าเซิร์ฟ EU ไต่ง่ายกว่าเซิร์ฟ C
อืมก็ค่อนข้างจริง
คือถามว่าฝีมืออะฝีมือผมว่ามันเฉยๆอะแบบ คือไอคนเก่งไม่ก็เก่งเวอร์แบบที่เราเจอกันปกติอยู่แล้ว แต่คนธรรมดามันไม่งงแงพี่ คนฝีมือธรรมดามันไม่งอแงเว้ย
อืม
คือแบบ ผมเคยเล่นตั้งแต่ตอนเล่นวาโลใช่ปะอยู่นู่น เล่นมาได้สรุปได้โก
อืม
เปิด rank ได้โกอยู่นี่เปิด rank ได้ Iron
<laughs> หลายขุมอยู่นะ
คือ กูว่าไม่ใช่ที่ฝีมือกูแล้ว เพราะว่า เพราะผมก็คง concept เดิมว่าแบบเออตาหนึ่งอ่ะต้องไม่ต่ำกว่า15 kill เออ ซึ่งนั่นแปลว่า ไม่ใช่ที่ฝีมือกูแล้ว เป็นที่เพื่อนร่วมทีมหรือเปล่านะ
อาจจะต้องกันบ้านเสียป้อมเสียป้อมลึก
แต่ผมพูดเลยนะว่า EU อ่ะเวลาเขาเล่นทีอ่ะ ถ้าแบบสมมติเขา กด3กด5มาเงี้ย เขาเล่นแบบ เอาสุดอะ คือถ้าเข้าคือเข้าทุกคน
อืม อืม
ไม่แบบมานั่งกักว่าแบบไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูตาย คือถ้าไฟก็คือเข้าห้าพร้อมพร้อมหมดเลยแบบไม่มานั่งเหลือตัวเดียว การเหลือตัวเดียวของเขาคืออะไรครับพี่
อืม
ADC ADC เอาเพย์จนชนะ
อ๋อ
จากไฟนั่นคือเหลือตัวเดียว ของทีม EU ผมแบบโอ้ กูผมแบบโล่งมากเลยเว้ยแบบมันมีช็อต คือพี่รู้ใช่ไหมว่าผมเล่นเล่น Varus อยู่แล้วอะ
เออเออเออ
เออ นั่นแหละไอ้เหี้ยคือแบบ
ก็ผิดเฮ้ย
ครับผม นั่นแหละก็คือผมจะเป็น ADC ที่ไม่มีใครแบบ untouchable มากเลยเว้ยทุกคนแม่งกันให้แบบสุดตัว
เออ เออ เดี๋ยวเมื่อกี้แม่งกดอันตีผิดเรื่อยๆ ได้เนี้ยโอกาสชนะสูงมากไปต่อบาลอนเลย มันไม่กล้าหรอก มาก็ยิงมันไม่กล้าหรอก มานี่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 มาบาลอนนี่เร็วๆเลย เร็วๆเลยทุกตัวเลยเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆบาลอน ดันเบงกลับขึ้นไป จะจบแล้วนะ อย่าเล่นซับดีๆให้เล่นเล่น Varus เดี๋ยวพี่เล่นไปให้เลยจับสวยๆเลย
อืมแป๊บนึงเพื่อคือรีบยัดอยู่
ไม่ต้องเป็นต้องกินหมดก่อนก็ได้เล่นก่อนก็กินต่อก็ได้ปะ
ไม่คือผมอยู่บ้านผมอะถ้ากินข้าวมันต้องลงมากินชั้นหนึ่ง
อ่า
เขาไม่ค่อยอยากให้เอาข้าวขึ้นไปกินข้างบนเท่าไหร่
มันเมื่อย
มันไม่ได้เมื่อยพี่มันถ้าไปหกข้างบนแล้วมันมดขึ้นมันลำบากไง
<laughs> เอาแล้วหกข้างล่างมันไม่ขึ้นเหรอวะ
ไม่หกข้างล่างอ่ะมันอย่างน้อยข้างล่างมันจะเป็นห้องครัวใช่ไหมพี่มันเคลียร์ง่ายกว่า ห้องครัวเป็นทางเดินเป็นนู่นเป็นนี่แต่ข้างบนอ่ะมันเป็นห้องนอนอย่างเดียว
ไม่รู้อ่ะไม่เคยมีบ้านสองชั้น
พี่ครับ
ก็กูมีตังกูก็มีแหละ
พี่บอกพี่ไม่มีบ้านสองชั้นผมสี่ชั้นครับ
ของกูนี่5 ชั้นเลยตอนนี้
เอองั้นแหละ
อพาร์ตเมนต์เนี่ย
ก็ดีแล้วพี่ ผม ก็แบบที่ผมบอกอ่ะผมยังอิจฉาพี่เลย พี่แม่งอยู่คนเดียว
ไม่ความสุขจะตาย
มันแบบ เป็นตัวของตัวเองได้
ทำไมว่าทุกวันนี้มึงคอสเพลย์เป็นใครวะ
อ๋อ พอเพลเป็นลูกเขาไง
โอ้โหเยี่ยมไม่ต้อง dark joke ก็ได้นะ มึง dark joke ไปไหนเนี่ยไอ้เวน